ถ้าคุณหนีออกจากเกาหลีเหนือได้ คุณอาจจะได้กิน Choco Pie ไปตลอดชีวิต นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อทหารเกาหลีเหนือนายหนึ่ง นามว่าโอชงซอง พยายามหลบหนีจากเกาหลีเหนือ เข้าสู่เกาหลีใต้ เขาถูกยิงทั้งหมด ห้า ครั้ง ก่อนที่จะข้ามเขตปลอดทหารเข้ามาได้ โชคดีที่เขาถูกช่วยเหลือโดยทหารเกาหลีใต้ ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากที่เขาได้รับการรักษาและผ่าตัดหลายครั้งที่โรงพยาบาลในเกาหลีใต้ สิ่งแรก ๆ ที่เขาร้องขอเมื่อรู้สึกตัวคือขนม Choco Pie เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง จนได้ยินไปถึงบริษัท Orion Confectionery ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิต Choco Pie รายใหญ่ของเกาหลีใต้ ทางบริษัทจึงมอบขนม Choco Pie จำนวน หนึ่งร้อย กล่องเป็นของขวัญต้อนรับ และยังสัญญาว่าจะให้เขาได้กินขนม Choco Pie ฟรีตลอดชีวิต โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้เท่านั้น แล้วทำไมเขาต้องอยากกิน Choco Pie ขนาดนั้น สาเหตุหลักๆมาจากนิคมอุตสาหกรรมแกซอง ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสอง ที่บริษัทจากเกาหลีใต้ สามารถจ้างแรงงานเกาหลีเหนือในการทำงานได้ เมื่อผู้ประกอบการของเกาหลีใต้ต้องการจะให้โบนัสแก่คนทำงาน รัฐบาลเกาหลีเหนือกลับมองว่าการให้โบนัสเป็นเงินถือเป็นสัญลักษณ์ของระบบทุนนิยม ผู้ประกอบการชาวเกาหลีใต้จึงให้ขนม Choco Pie เป็นโบนัสแทนนั่นเอง จน Choco Pie กลายเป็นสกุลเงินและสินค้าในตลาดมืดของเกาหลีเหนือเลยก็ว่าได้ นั่นเองจึงทำให้โอชงซองอยากกินขนม Choco Pie มากๆ นอกจากนี้เรื่องราวของ Choco Pie ในเกาหลีเหนือ ยังทำให้นักเคลื่อนไหวในเกาหลีใต้ ปล่อยบอลลูนที่บรรจุ Choco Pie ส่งข้ามไปยังเกาหลีเหนือ เพื่อเป็นการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของประชาชนในเกาหลีเหนืออยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ